สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังไส้มะพร้าวอ่อนครับตัวขนมปังสูตรนี้มีความเหนียวนุ่มส่วนตัวไส้เนี่ยก็จะมีความหวานมันแล้วก็มีความหอมของเนยสดด้วยนะครับเป็นเมนูขนมปังที่ทำไม่ยากแล้วก็ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับแถมต้นทุนราคาก็ถูกมากๆด้วยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเด็กๆเนี่ยชอบทานมากๆเลยทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำขายทำแจกหรือว่าจะทำเป็นของฝากก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นแป้งขนมปัง300 กรัมน้ำตาลทราย80 กรัมไข่ไก่1 ฟอง เนยสดชนิดจืด40 กรัม นมข้นหวาน25 กรัม น้ำเปล่า120 มิลลิลิตร ยีสต์1ช้อนชาแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาครับต่อไปในส่วนของไส้มะพร้าวนะครับมีเนื้อมะพร้าวอ่อนขูดประมาณ 1-2 ลูกแล้วแต่ความชอบเลยนะครับน้ำตาลทราย20 กรัมแล้วก็เนยสดชนิดจืด20 กรัมครับ ขั้นแรกนะครับเรานำไข่ไก่แล้วก็นมข้นหวานใส่ลงในโถตีก่อนนะครับจากนั้นเราก็คนไข่ไก่กับนมข้นหวานให้เข้ากันก่อนครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่แป้งขนมปังลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือ แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราก็นำไปใส่โถตีนะครับ ใช้ตะขอตีแป้งขนมปังนะครับตีด้วยความเร็วต่ำไปก่อนนะครับให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับตัวแป้งขนมปังจะได้ไม่ฟุ้งนะครับจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วเราก็จะใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็จะตีด้วยความเร็วปานกลางประมาณ20 นาทีนะครับหรือว่าตีไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยมันไม่ติดโถปั่นเลยนะครับ ระหว่างนั้นเราก็จะต้องหยุดมาปาดโถด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวแป้งเนี่ยมันติดอยู่ที่ก้นโถนะครับเราก็จะช่วยให้แป้งเนี่ยมันเข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ นี่นะครับหยุดแล้วก็ปาดโถขึ้นมานะครับเอาตัวแป้งที่มันติดตรงก้นเนี่ยขึ้นมาเวลาตีมันจะได้ส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนแป้งเนี่ยไม่ติดโถเลยนะครับ พอแป้งใกล้จะได้ที่นะครับ เรานำโถพักมาทาด้วยน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับโถพักนะครับ พอเราตีครบประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ แป้งของเราก็จะเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะนำแป้งออกจากโถตีนะครับ แล้วก็ใส่ ต่อในโถพักนะครับ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือรอจนแป้งเนี่ยฟูขึ้นเป็น 2 เท่าครับ เราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆก่อนนะครับ ถ้าติดมือเพื่อนๆทาน้ำมันก่อนนะครับ ตัวแป้งจะได้ไม่ติดมือครับ จากนั้นเราก็นำพลาสติกแรปมาแรปไว้นะครับ หรือว่าใช้ฝาปิดก็ได้นะครับ อย่าให้มันโดนลมเดี๋ยวแป้งมันจะแห้งนะครับ พอเราพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะนำแป้งออกมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ พอไล่อากาศเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งแป้งเป็นก้อนละ 90 กรัมเท่าๆกันนะครับ จะได้แป้งทั้งหมดประมาณ 6 ก้อนครับ จากนั้นเราก็แผ่แป้งออกแล้วก็จีบเข้ามานะครับ แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ เราก็จะได้แป้งแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำไปใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ เพื่อไม่ให้โดนลมแป้งจะได้ไม่แห้งครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 6 ก้อนเลยนะครับ จีบแป้งเข้ามาแล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆนะครับ แล้วเราก็ใส่โถพักปิดไว้นะครับ พอเราทำครบทุกลูกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาขึ้นรูปกันนะครับ เราก็นำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นยาวๆแบบนี้นะครับ ความยาวก็จะประมาณ 25 เซนนะครับ รีดให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ยาวๆแบบนี้นะครับ พอเราได้แป้งแผ่นยาวๆบางๆประมาณ 25 เซนแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ไส้ครับ อย่างแรกเราก็จะทาด้วยเนยสดชนิดจืดครับ ตัวเนยเนี่ยก็จะเพิ่มความหอมนะครับ พอทาเนยเสร็จเรียบร้อยเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลทรายครับ daddy ใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โรยบางๆให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไส้มะพร้าวอ่อนครับ มะพร้าวอ่อนนี้เราจะขูดให้เป็นเส้นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งของขนมปังนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะดึงมาปิดทับไส้มะพร้าวไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดปิดหัวปิดท้ายให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ม้วนจากบนลงล่างลงมาครับ แล้วสุดท้ายเราก็จีบแป้งให้มันติดกันนะครับ แล้วนำมาวางใส่พิมพ์ได้เลยครับ ตัวพิมพ์ daddy จะใช้ขนาด 9x16 เซนนะครับ มันก็จะวางขนมปังได้ 2 ก้อนพอดีเลยครับ เวลาวางเราก็เว้นระยะห่างสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปอบเนี่ยแป้งมันก็จะฟูขึ้นมาเต็มพอดีเลยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแป้งมาขึ้นรูปโดยการรีดให้เป็นแผ่นยาวๆบางๆนะครับ ความยาวก็ประมาณ 25 เซนครับ พอเราได้แป้งแผ่นยาวๆแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทาด้วยเนยสดชนิดจืดครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ มันจะได้มีความหอมนะครับ พอทาเนยสดเสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลทรายครับ ความหวานมากหวานน้อยนี่แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ daddy ใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ สุดท้ายเราก็ใส่ไส้มะพร้าวขูดครับ อันนี้ก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ จากนั้นเรานำแป้งอีกครึ่งหนึ่งมาวางปิดทับไส้นะครับ แล้วก็ม้วนให้เป็นก้อนกลมๆครับ สุดท้ายก็จีบแป้งให้แน่นนะครับ แล้วก็มาวางใส่พิมพ์เตรียมไปอบได้เลยครับ ตัวพิมพ์ที่เราจะมาใส่ขนมปังอบนะครับ เราจะต้องทาด้วยเนยขาวหรือว่าน้ำมันก่อนนะครับ เวลาอบมาเสร็จแล้วขนมปังจะได้ไม่ติดกับตัวพิมพ์นะครับ หลังจากนั้นเราหาฝามาปิดนะครับ เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้อีก1ชั่วโมงครับ เพื่อให้ขนมปังเนี่ยมันฟูขึ้นมาเต็มพิมพ์เลยนะครับ พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมง เราจะวอร์มเตาอบไว้ประมาณ10นาทีนะครับ โดยใช้ไฟอุณหภูมิ170องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลมนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ10นาทีนะครับ เราจะใช้เวลาอบประมาณ 15-20 นาทีครับ พอเราอบครบ 15-20 นาทีนะครับ ขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ จากนั้นเรานำออกมาทาด้วยเนยสดชนิดจืดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้หน้าขนมเนี่ยมันเงาวาวสวย แล้วก็ช่วยเพิ่มความหอมด้วยครับ เราทาตอนที่ขนมปังเนี่ยยังร้อนๆอยู่นะครับ ตัวเนยมันจะได้ละลายติดข้างหน้าขนมได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็นำออกมาจากพิมพ์ เราก็ทานได้เลยครับ ทานอุ่นๆร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวแป้งขนมปังเนี่ยเหนียวนุ่ม แล้วก็ไส้เนี่ยมีความหวานมันหอมนะครับ หอมของเนยสดด้วย แล้วก็หอมของเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก แล้วก็ทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาทานขนมปังเข้าไปเนี่ย เขาก็จะได้เคี้ยวเนื้อมะพร้าวอ่อนไปด้วยนะครับ มันก็จะมีความกรุบกรอบแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ